สวัสดีชาวอาชา Channel ทุกคนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ bot Pokecrot นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ไว้ ใต้ล่างคลิปนะครับผม นี่นะครับ เป็น เว็บนี้นะฮะ 4share ของเรานั่นเองนะฮะ นี่ครับผม พอดีผมเพิ่ง อัปโหลดเสร็จเมื่อวานนะฮะ ผู้พัฒนาอันนี้ขอบอกเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนพัฒนานะครับผม ผู้พัฒนาตอนนี้คือเขาปิดให้ทำการดาวน์โหลดแล้วครับผม แต่ว่าผมได้ดาวน์โหลดมาแล้วก็อัปโหลดให้เพื่อนๆนะฮะ พอเราโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์ WinRAR มานะฮะ ให้ทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับผม เข้าโฟลเดอร์นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าโปรแกรม รูปร่างหน้าตาโปรแกรมมันก็จะ ดีกว่าพวกเวอร์ชันก่อนๆนิดนึงนะฮะ มันดู โอเคอยู่ครับผม อันนี้บอกไว้ก่อนเลย ที่ผมทดสอบมาประมาณ 80% นะครับ คิดว่าไม่น่าจะโดนแบนนะครับผม แต่ขอให้เพื่อนๆปรับ ตั้งค่าตามที่ผมปรับ ส่วนแรกนะครับผม ในส่วนพิกัดนะครับ ผมจะตั้งไว้ เป็นในโซนสยามนะฮะ สองค่านี้นะครับ ให้เพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะไปในโซนสยามเหมือนกัน ก็ สามารถ ทำตามได้เลยนะฮะ แล้วก็ ข้อควรระวังนะครับ ก็คือไม่อยากจะให้เพื่อนๆ ย้ายพิกัดบ่อย เพราะว่ามันจะทำให้ระบบ ตรวจสอบเราได้นะฮะ ว่าเรา ทำไมถึงย้ายไปจุดนู้นจุดนี้ได้ไว รวดเร็วนะฮะ ตรงนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งทำให้เรา โดนแบนไปด้วยนะครับผม แล้วก็ พอหลังจากนี้พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้เรากดเซต ในส่วนนี้ฮะ กดเซตมาเพื่อที่ จะให้ช่องส่วนนี้ เหมือนกับช่องด้านบนนะฮะ ส่วนค่าอื่นๆก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ต่อไปก็ถัดมานะครับ มาหน้าที่2นะฮะ จะเป็นส่วนที่ใส่ username กับ password ของเราเองนะครับ ตรง price นี่นะฮะ ให้เราเลือกนะครับผม ใครล็อกอินกับ Google ก็ใส่ของ Google นะฮะ แต่ถ้าใครเป็น ID PTC นะฮะ ให้เราเลือกตรง PTC นะครับผม มันจะ ใช้คนละแบบกันนะฮะ ถัดมานะครับผม ส่วน ตัว device นะฮะ ให้เราเลือกอุปกรณ์นะครับ ก็จะมี หลายรุ่นนะฮะ แต่ผมเลือกเป็น Galaxy 6 นะฮะ ถัดมานะครับผม limit ของไอเทมของเรานะฮะ ว่าเราจะต้องเก็บมันไว้เท่าไหร่ แล้วก็เซตค่า ถ้าใครมีLucky Egg และอยากจะให้มัน run อัตโนมัตินะฮะ ให้เปิดไว้นะฮะ แต่ถ้าใครไม่อยากให้มัน run หรือว่าอยากจะเก็บLucky Egg ไว้ก็ให้ปิดไว้นะครับผม ส่วนอันอื่นผมก็ไม่ได้ไปปรับอะไรมันมากนะฮะ ในส่วนของโปเกมอนนะครับผม เมนูโปเกมอนตรงนี้ ให้เรามาดูตรงส่วนของอัปเกรด ส่วนอื่นนี่ให้มันเป็น original ของมันนะฮะ ที่ bot เขาตั้งไว้ให้อยู่แล้ว ส่วนตรงอัปเกรดนะครับผมก็ แล้วแต่เพื่อนๆว่า จะให้มันดูค่าไหนเพื่ออัปเกรด อย่างเช่นนะครับ CP ถ้าเราติ๊กที่ CP ให้เรามาปรับตรงนี้นะฮะ ในส่วนของ CP ว่าถ้า ตัวโปเกมอน CP เท่าไหร่ถึงให้มันอัปเกรดอย่างเงี้ยฮะ แต่ถ้าใครเลือกเป็น IV เราก็มาดูตรงส่วนของ IV นะครับว่า IV กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะให้มันอัปเกรด นะฮะ สมมุติว่าเรามีโปเกมอน 1 ตัวที่IV 95 ขึ้นไป มันก็จะทำการอัปเกรดให้ แต่ถ้าต่ำกว่า 95 มันก็จะไม่ทำการอัปเกรดให้นะฮะผม ส่วนอื่นก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมันนะฮะ โอเค ตรงหน้า transfer นะฮะ ส่วนหน้า transfer นี่คือแล้วแต่เพื่อนๆว่าจะไม่ให้มัน transfer ตัวไหน แต่ว่าของผมไม่ไปเซตค่าอะไรมัน เพราะว่า ตัว bot มันจะเซตมาให้อยู่แล้วนะฮะ โอเค ก็จะมีแค่นี้ฮะ ในหน้า transfer เสร็จปุ๊บก็นอกนั้นก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมันแล้ว ก็ให้มันอยู่ปกติของมันนะฮะ อ่ะ ผมลืมบอกไปย้อนกลับมาที่หน้า basic นิดนึงนะฮะ ในส่วนของ Speed นะฮะ ตัวนี้ ให้มันค่าคงที่ไว้ก็จะดีกว่านะครับผม เพราะว่าคือตอนนี้ bot มันตรวจจับความเร็วแล้วถูกไหมฮะ แค่เพื่อนๆนั่งรถไปแล้วก็เล่นไปด้วย มันก็ มันบอกว่าไวเกินไปอะไรอย่างนี้มันแจ้งเตือนมานะฮะ ก็จะให้ปรับไว้อยู่ที่ 9 นะฮะ ปรับสัก 10 ก็ได้นะครับผม แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ว่า อย่าให้เกิน 15 ก็พอนะครับ ทีนี้พอเราเซตค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กด start bot เลยครับ รอมันรันสักครู่หนึ่งครับผม ทีนี้มาหน้าเมนู bot แล้วนะฮะ ในส่วนนี้ มันก็จะแสดง ชื่อ เลเวล ทั้งหมดของ โปเกบอลของเรานะฮะ แล้วก็หน้าคอนโซลตรงนี้ก็จะบอกพวกการเคลื่อนไหวการ movement หรือว่าอะไรที่ตอนนี้ bot ทำอยู่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น transfer หรือว่าไปเก็บ Pocket Stop อะไรอย่างนี้นะฮะ มันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับผม ส่วนด้านขวามือจะเป็น map นะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายการทำงานของมันให้ฟังนะฮะ นี้รอมาสักครู่นึง มาแล้วนะครับผม อันนี้นะฮะ เห็นรูปโปเกมอนตัวนี้ไหมฮะ คือตัวนี้คือไม่ได้หมายความว่าณตอนนี้โปเกมอนตัวนี้เกิดอยู่ไม่ใช่นะฮะ แต่ว่ามันหมายถึงว่าโปเกมอนตัวเนี้ยเมื่อกี้เราได้จับไปแล้ว คือมันบอกการกระทำในหน้า map นี้คือเป็นบอกการกระทำที่เราทำไปแล้วนะฮะ ไม่ใช่ ที่มีอยู่ณตอนนั้นนะฮะผม หน้าถัดมาครับเป็นหน้า Egg นะครับ หน้า Egg นี้ก็จะเป็นอันนี้ bot มันจะทำให้อัตโนมัตินะครับ ก็คือการฟักไข่ ถ้าเรามีแคปซูล3อันมันก็จะใส่ให้ 3 อันเลยนะฮะ ใครมีอันเดียวก็จะใส่แค่อันเดียวนะฮะ ถัดมาครับจะเป็นแสดงรายละเอียดของโปเกมอนของเราที่ตัวเรานะฮะ นี่ครับ ทั้งหมดเลย มันจะแสดงค่า CP IV แล้วก็ ที่เราเก็บ candy ไว้ว่ามีเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็จะบอกว่าโจมตีค่าโจมตี Attack 1 คืออะไร Attack 2 คืออะไร นะฮะ ทั้งหมดนี้ก็ คร่าวๆนะครับผม อันนี้ก็ ที่เหลือก็ให้เพื่อนๆไปลองศึกษาดูว่ามันโอเคไหม นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะ ผมขอเตือนไว้ก่อนนะฮะ เรื่องการใช้ bot หรือว่าการใช้โปรแกรมช่วยเล่นอย่างนี้ คือผมไม่แนะนำมากสักเท่าไหร่ เพราะว่า ก็มันพูดง่ายๆเลยว่ามันเหมือนการโกงครับผม แต่ว่าก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนนะฮะว่าจะคิดยังไง บางคนอาจจะไม่สะดวกที่จะต้องเดินทางหรือว่าอยู่ไกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ฮะ เพราะว่าเหตุผลความคิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามอาชา Channel ไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปลงให้เรื่อยๆนะครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆวิธีการหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ